ครับสวัสดีครับวันนี้เจอกับเทพพยากรณ์นะฮะคลิปนี้เป็นคลิปแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ทองคำนะฮะค่อนข้างที่จะน่าสนใจกันมากๆเลยฮะหลังจากที่ตอนแรกนะครับทองคำเนี่ยดูเหมือนว่าจะผ่านแนวต้านบริเวณด้านบนขึ้นไปได้แต่สุดท้ายนะฮะ วันนี้วันพฤหัสแล้วบ่งบอกว่าทองคำนั้นค่อนข้างที่จะหมดแรงครับไม่สามารถที่จะยืนเหนือแนวต้านบริเวณด้านใหญ่ ภาพใหญ่ของรายสัปดาห์ขึ้นไปได้แนวต้านบริเวณภาพใหญ่รายสัปดาห์นั้นอยู่บริเวณไหนทองคำจะกลับกลายเป็นขาลงแล้วใช่ไหมหรือว่าปรับฐานคลิปนี้มีคำตอบทั้งหมดครับ นี่เลยครับตอนนี้ฮะเราอยู่กราฟทองคำในรายสัปดาห์นะครับกราฟทองคำในรายสัปดาห์นั้นดูเหมือนว่าทองคำนะฮะในรายสัปดาห์นะฮะค่อนข้างที่จะ ชัดเจนครับเห็นไหมฮะว่าภาพตรงนี้เนี่ยทองคำเนี่ยไม่สามารถที่จะผ่านบริเวณเส้นสีเหลืองขึ้นไปได้นะฮะและตอนนี้นะครับทองคำนะฮะก็ดูเหมือนว่าทองคำนั้นได้ จะหลุดบริเวณเส้นสีแดงแนวนี้ด้วยเช่นเดียวกันครับบ่งบอกว่าทองคำนั้นค่อนข้างที่จะไม่สวยงามแล้วนะฮะมองว่าทองคำนะฮะ สามารถที่จะหลุดบริเวณเส้นสีแดงแนวนี้ตามวงกลมสีขาวได้เลยนะฮะบ่งบอกว่าตอนนี้ทองคำนั้นถ้าเกิดสัปดาห์นี้นะฮะ ปิดเป็นแท่งสีแดงนะฮะทองคำสัปดาห์หน้านะฮะก็มีโอกาสอย่างยิ่งยวดอย่างมากมายเหลือเกินครับที่จะลงไปทดสอบบริเวณเส้นสีเขียวแนวนี้นะฮะอยู่ที่บริเวณ สองพันสิบห้า เหรียญต่อทรอยออนแนวนี้เป็นแนวรับสำคัญของทองคำในรายสัปดาห์นะฮะทางทีมเราคาดว่านะแนวนี้เนี่ยห้ามหลุดเด็ดขาดนะเพราะถ้าหลุดเด็ดถ้าถ้าเกิดหลุดเนี่ยก็จะปรับฐานชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยนะครับมองว่าทองคำบริเวณ สองพันสิบห้า นั้นเป็นแนวรับสำคัญนะฮะไม่อยากพูดถึงนะฮะถ้าเกิดหลุด สองพันสิบห้า นะฮะเป้าถัดไปนะฮะก็อยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด เหรียญต่อทรอยออนเลยนะแต่ภาพใหญ่ๆนั้นทองคำยังเป็นขาขึ้นอยู่นะขอย้ำว่าภาพใหญ่ยังเป็นขาขึ้นอยู่แต่ภาพปลายย่อยนั้นมองว่าทองคำแค่ปรับฐานตามสูตรเท่านั้นเองครับฟันธงครับ
I feel good.
และตอนนี้ฮะเราอยู่กราฟทองคำในกราฟราย day นะฮะกราฟทองคำราย day นั้นลองดูกันชัดๆตามกราฟด้านล่างนี้เลยนะฮะว่าทองคำในราย day นั้น บ่งบอกว่าเมื่อวานนี้นะฮะทองคำได้หลุดแนวรับบริเวณเส้นสีแดงลงมาแล้วนะฮะและตอนนี้นะได้ติดอยู่บริเวณเส้นสีฟ้าตามที่ทีมเราทำไว้นะฮะอยู่ที่บริเวณ สองพันสามสิบ เหรียญถึง สองพันสามสิบเจ็ด เหรียญต่อทรอยออนมองว่าบริเวณเส้นสีฟ้าแนวนี้นั้นเป็นแนวรับสำคัญนะฮะแต่มองว่านะฮะดูเหมือนว่าทองคำเนี่ยอยากที่จะลงมาทดสอบนะแนวรับเสียองศาพาเพลินนะฮะบริเวณเส้นสีขาวนะฮะอยู่ที่บริเวณตัดกับเส้นเขียวพอดีเป๊ะเลยฮะอยู่ที่บริเวณ สองพันสิบเอ็ด เหรียญต่อทรอยออนมองว่าบริเวณเส้นสีขาวและเส้นสีเขียวแนวนี้นั้นเป็นแนวรับสำคัญของทองคำในราย day นะฮะบ่งบอกว่าทองคำราย day นั้นค่อนข้างที่ชัดเจนเลยครับว่าน่าที่จะมีโอกาสอย่างยิ่งยวดอย่างสูงมากๆเลยฮะที่จะลงมาทดสอบที่บริเวณ สองพันสิบเอ็ด เหรียญต่อทรอยออนบริเวณเส้นสีขาวและเส้นสีเขียวตัดกันพอดีเป๊ะเลยนะบ่งบอกว่าทองคำนั้นยังไม่ใช่ขาลงนะแค่ปรับฐาน sideway เสียองศาตามภาพที่เห็นนะฮะมองว่าทองคำนะฮะน่าที่จะลงมาทดสอบนะฮะบริเวณ เส้นสีขาวแนวนี้เลยครับ
I feel good.
และตอนนี้ครับดูกราฟทองคำในรายสี่ชั่วโมงนะฮะกราฟทองคำรายสี่ชั่วโมงนั้น เห็นไหมครับว่าตอนนี้ทองคำนะฮะเริ่มที่จะ sideway down ลงมาแล้วนะฮะ บอกแล้วว่าพอภาพใหญ่ในสัปดาห์นั้นทองคำมองว่าแค่ปรับฐานลงมานะฮะและราย day ก็เช่นเดียวกันนะฮะมองว่าทองคำนั้นแค่ปรับฐานลงมาแนวรับอยู่ที่บริเวณ สองพันสิบ เหรียญถึง สองพัน เหรียญต่อทรอยออนและเมื่อเจาะภาพเล็กรายสี่ชั่วโมงนั้นก็บ่งบอกว่าทองคำนั้นตอนนี้ได้ sideway down ลงมาแล้วนะฮะเห็นไหมครับว่าทองคำนั้นได้ sideway down ลงมานะฮะมองว่าทองคำตอนนี้นะฮะเป็นเวลาประมาณเที่ยง สิบแปด นาทีนะครับทองคำนะฮะได้ sideway down ลงมาและและบ่งบอกว่าทองคำนั้นก็มีโอกาสอย่างสูงเลยนะครับที่จะไม่ผ่านแนวต้านบริเวณเส้นสีเขียวแนวนี้อยู่ที่อะไรครับอยู่ที่บริเวณ สองศูนย์สี่ห้า นะฮะบริเวณ สองศูนย์สี่ห้า นั้นเป็นแนวต้านสำคัญนะถ้าเกิดขึ้นชน สองศูนย์สี่ห้า สองศูนย์สิบ รอบทีมเราก็จะดักขายนะฮะมองว่าถ้าเกิดไม่สามารถผ่านบริเวณแนวนี้ขึ้นไปได้ทองคำนะฮะก็จะลงต่อแบบยาวๆเลยนะฮะมองว่ายาวๆยาวแค่ไหนเลยฮะแนวนี้เลยครับ นี่ฮะ ทองคำนะก็จะลงต่อแบบยาวๆนะฮะมองว่าทองคำนะฮะสามารถที่จะลงต่อได้ถึงบริเวณแนวนี้เลยครับบริเวณ สองพันสิบห้า เหรียญต่อทรอยออนบริเวณเส้นสีเขียวด้านล่างแนวนี้นะฮะมองว่าทองคำนั้นมีโอกาสอย่างสูงเลยฮะที่จะลงมาทดสอบบริเวณ สองพันสิบสี่ เหรียญต่อทรอยออนบริเวณเส้นสีเขียวด้านล่างแนวนี้นะครับ และถ้าเกิดว่าทองคำนะฮะ สองพันสิบสี่ เหรียญต่อทรอยออนรับไม่อยู่นะฮะก็จะมาแนวรับสุดท้าย ท้ายสุดของทองคำในราย สี่ ชั่วโมงเลยนะฮะก็อยู่ที่บริเวณแนวนี้เลยครับอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก เหรียญต่อทรอยออน หนึ่งเก้าแปดหก แนวนี้เป็นแนวรับสุดท้ายของทองคำในราย สี่ ชั่วโมงนะฮะขอย้ำว่าทองคำนั้นมองว่าตอนนี้แค่ปรับฐานชุดใหญ่แค่นั้นเองฮะและภาพใหญ่ๆของทองคำนั้นคิดว่าทองคำนั้นยังเป็นขาขึ้นอยู่ครับถ้าท่านใดนะฮะชอบคลิปแบบนี้ครับรบกวนครับช่วยกดไลค์กดแชร์ติดตามให้กับทีมงานเราด้วยนะครับผมโชคดีภูลเทพกรสวัสดีครับ